เพราะเธอยังอยู่ตรงนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย หนังสืออะไรเอ่ย หนังสืออะไรเอ่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย ไอ้หนู ตื่นเร็วไอ้หนู โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เชี่ยแล้ว อะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 อะไรเนี่ย โอ้ เครื่องบินจะตกเหรอ เฮ้ย และภาพก็ตัด ภาพตัด เออตื่นขึ้นมาจากไหน อุ้ย ใครเนี่ย พี่บ้า พี่เป็นใครเนี่ยพี่ ฮัลโหล พี่เป็นใครเนี่ย เอา เอาตัวไอมอนน้อยๆนั่นไปเฉย โอ้โห เลือดสาดเลย เฮ้ย อะไรนะ อะไรนะ เห็นนะ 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 โอเค เก็บของก่อน เงียบ อ้าว กินเลยเหรอ มีอะไรให้เก็บอีกเปล่า อันนี้คืออะไร เก็บ มีอะไรเก็บหมด ขวดอะไร ไม่รู้ละ เก็บละ โอเค มีอะไรอีกไหม เฮ้ย อะไรนะ มัมสิครับ รออะไร หมดยัง เฮ้ย มัน มัน ตกที่ไหนเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เก้าอี้ใครเนี่ย แล้วกระเป๋าล็อก ทุบเข้าให้ ปึ๊บ โอเค อันนี้แหละ ลูกเทนนิส แค่เนี้ย แค่นี้เหรอ ทุบเข้าให้ เก็บของก่อน ทุบเข้า ปึ๊บ อึบ เก็บได้อันนี้มันเก็บได้ อ๋อเก็บไปแล้ว เป็นไงล่ะมีอะไรเก็บหมดกระเป๋าใครไม่รู้เยอะแยะแต่ไม่เห็นใครสักคนเลย น่าจะเป็นเครื่องบินแบบ วี พี ฟันอะไรเนี่ย อ๋อเฮ้ย ฟันต้นไม้ใช่ อึ๊บ ที่เห็นผมมาฟันนี่คือแบบอันนี้ผมรู้แล้วนะว่ามันต้องมันต้องฟันกล่องนะเพราะว่าผมเล่นไปตาหนึ่งแล้ว <laughs> เฮ้ยเรือใครน่ะ เฮ้ย มาก็เจอเรือเลย ใช้ได้ไหมนะ เฮ้ยตัวอะไรอีก เรียบร้อย อ่ะไม่มีเนื้อหรอก็เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม The Forest นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะ ซึ่งเกมนี้บอกได้เลยว่าการเล่นเกมที่โคตรเวียนหัว โอเคกินได้โอ้ย ไม่น่ากินได้ละ ตอนนี้ มีอะไรกินบ้าง กินได้เหรอ เอออันนี้กินได้ โอเค แล้วส่วนหัวเครื่องบินมันอยู่ไหน เออ จากวิธีการตกแล้วมันน่าจะตกมาจากด้านนี้ เอ่อ หัวเครื่องบินไม่รู้นะ น่าจะตกมาก่อนด้านด้านนั้นแล้ว เออ ก็ เก็บไม้ก่อนละ มับเขาให้มับเขาให้ ได้อะไรมาบ้าง อือหือ อะไรเนี่ย เอ่อช็อกโกแลตกับผ้า นี่พี่พกของมาแค่นี้เหรอพี่ ว่าแต่คนมันหายไปไหนหมด มีอะไรอีกไหม โอเคเดี๋ยวผมจะไปสำรวจ ที่เรือนะทุกคนครับ มุ่งหน้าแบบ เฮ้ย แล่ได้ไหม โอ้ยแล้วปลาฉลามตายได้ไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันฟันได้เลย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง อ๋อ มันเก็บได้ เดี๋ยวเอาไว้ทำอะไรเนี่ย เอาเฮ้ย เอา มันเอาไว้ทำอะไรวะ อย่าบอกนะไม่มีประโยชน์ เอา มันเอาไปทำอะไรวะ ไม่รู้ละ ตอนนี้ทุบก่อนละกัน ปึ๊บ โอเค ไล่เก็บของก่อน เพราะว่ากระเป๋าเยอะอยู่ ตีนกได้ไหม นี่ไง เรียบร้อยเลย ได้หัวนกเหรอ โอเค เดี๋ยวผม ขอฟาร์มของก่อนนะ เสาอะไรวะเนี่ย เทป แล้วก็อะไร รูปเรือเหรอ อ๋อ นี่คือเจ้าของเรือเหรอ เจ้าของเรือหรอกเหรอ ขอได้ไหม ไม้เนี่ย <laughs> ไม่ได้ โอ้ ยังไงต่อ ยังไงต่อ โอ้ย ไม่โดน มีเต่าด้วย ฟันได้ไหม เฮ้ย โอ้โห ทรมานเต่าเกินไป ไม่ทำ ไม่ทำ เอ่อ บอกนะ เอิ่ม มันจะมีฉลามไหมวะ ไม่น่ามีมั้ง <laughs> มัน มันน่าจะตายตรงนั้นแล้วแหละ สำรวจหน่อยละกัน ไป หวังว่าจะไม่มีฉลามเนาะ ถ้าเรือขับได้นี่ โอ้โห แบบ ใช่เลย ใช่เลย ห่วงใยใครเนี่ย อย่าบอกนะว่าให้มาแค่ไอ อะไรเนี่ย คืออะไรวะ เงินเหรอ มีเงินด้วย อันนี้เทป อย่าบอกนะเรือขับไม่ได้ เดี๋ยวเราเอามาทำไมเนี่ย เฮ้ย รูปอะไรวะ ยิ่งเล่นยิ่งเจอแต่ของแปลกๆไหม เกมนี้ ทุบ ไม่ได้หรอ มันต้องใช้กุญแจหรอ เอ่อ ขวดนี้เต็ม รับประทานดีกว่า อึบ อะไรนะ ทางอะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นห้องนอน เฮ้ย มันเซฟได้ นี่ไง ป้อมปราการของเรา แล้วยังไงต่อ ยังไงต่อวะ เอ่อ เอ้ย อันนี้อะไร รูปอะไรเนี่ย รูปหมีเหรอ โอ้ย ปริศนาเยอะจังวะ เออ มันขับได้ไหมวะ อย่าบอกนะ เป็น prop เป็น prop เหรอ นายเป็น prop หรอกเหรอ นี่นายขับไม่ได้เหรอเรือเนี่ย โอ้ แย่ แย่เหมือนกันนะเนี่ย เออ โอ้ ตรงนั้นมีเกาะด้วยนะ แต่ว่าเรือมันขับไม่ได้วะทุกคนครับ หรือว่ามันขับได้วะ มันมีคู่มือด้วยนะทุกคน เอ่อ ดูจากสภาพแล้ว ไม่น่าได้นะ เอ่อ เอาเป็นว่าเซฟไปก่อนแล้วกันนะ เซฟอีกที ไม่แน่ใจ โอเค ไปก่อนละ เรือนี่โคตรร้อนเลย เอ่อ ไปเกาะไหม เออ ไม่ เอาไว้ก่อนดีกว่า โอ้ ตรงนั้นน่าไปมาก ตอนนี้เข้าฝั่งก่อน ดำน้ำ ดูปะการังหน่อย ในสิ่งที่เกมนี้ดีมากเลย ภาพสวยมากนะทุกคนครับ คือแบบ เออ เกินราคา เกมอะไรภาพจะสวยปานนี้ เดี๋ยวหาเก็บกิ่งไม้ก่อนนะ คิดว่าน่าจะได้ใช้เยอะอยู่ อ๋อ เต็มแล้วเหรอ โอ้ ตรงนี้เยอะมาก เปิดคู่มือก่อน อันนี้คือระเบิดเหรอ นี่แคมป์ไฟ อันนี้บ้าน โอ้ นี่คือที่เก็บไม้ เฮ้ย น่าสนใจ ยังไง เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค เอา ไม้ตรงไหนวะเนี่ย ลืมละ นี่เวลาเราจะใช้ไม้เราก็แค่หยิบ เฮ้ยล้ำเกมนี้ได้ได้ หาเก็บไม้ก่อน อืม นี่ไง อ๋อรู้วิธีหาไม้ละ มันก็หาไม่ได้ยากนะ เฮ้ยมันเก็บได้เยอะอยู่ นี่ฟันทิ้งไปเลย นี่ไง มันรกตามากทุกคนมอง โอ้โหฝนตกละ ดูเหมือนว่า เราจะต้องการไออุ่นนะ เอ่อ อยู่ดีๆฝนก็ตกเฉยเลย เต็มหรอมันเต็มหรอใช่มันเต็ม นกมา นกมา นก นกเหรอ นกบินอยู่จะไปตีนกบ้าหรือเปล่า เดี๋ยวผมตัดไม้ทำปราการเลยแล้วกันหรือว่าจะทำตรงนี้เลยวะมันมีต้นไม้สี่ต้น ไม่ใช่สี่ดิเยอะอยู่ เอ่อใช่ผมจะทำบ้านตรงนี้เลยแถวนี้เลยเอาชั่วคราวไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะรอดถึงคืนไหนนะ เครง เสียงไม้ล้ม ตัดให้หมดอย่าให้เหลือ โอ้ ไปแล้ว โอ้โห สวยงาม เฮ้ยอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมืดละ ไม่มีนาฬิกาให้เลย เนี่ยหันมาด้านนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปเก็บไกล ฉีกทุกกฎฟิสิกส์ โอเค ต่อไปเราก็มาทำแพลนวางบ้านกันนะ อืม ฮ่าฮ่า นี่ไง นี่ไง โอเค ไม่น่าเสร็จทันนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่เห็นอะไรแล้ว ไฟแช็ก ไฟแช็กอยู่ไหน โอ้โห สร้างบ้านไม่ทัน รีบละ ต้องรีบแล้ว โอ้ เวรแล้วไง พ่อหนุ่มนี้เริ่มหนาวแล้ว อืม โอเค จุดไฟก่อน เดี๋ยวแข่งตาย นั่งนั่ง หวังว่าจะไม่มีใครมานะ ใจเย็นนะพี่นะ ผมว่าเราต้องทำที่ save อ่ะ ทำบ้านไว้ save เดี๋ยวผมทำที่ save ไว้ก่อนนะ ฝนตกหนักแล้ว ไม้ไม้ไม้ อีกนึงอีกนึง ดีนะเตรียมไว้เยอะ save กันเลย จากนั้นก็นอนต่อ เอาเฮ้ย เดี๋ยวนะ บ้านหาย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อยู่ดีๆบ้านผมก็หายเฉยเลย เออ ไม่เป็นไร สร้างใหม่ก็ได้ หรือว่ามันทำจากใบไม้วะ นอนได้คืนเดียวเงี้ยหรอ <laughs> บ้าบอ น่าจะได้สักสองคืนนะ คืนเดียวมันน้อยไป แต่ฝนตกหนักขึ้นทุกทีทุกทีนะเนี่ย อืม เผาเนื้อก่อนแล้วกัน เสร็จไหมว่า เฮ้ย ได้อยู่ ถึงแม้มันจะเอียงนิดหน่อยนะ เหลือทางเข้าไว้หน่อย เนี่ย เฮ้ย ได้อยู่ ล้มไปเลย นั่นแหละ มันมีรถเข็นอยู่นะ เดี๋ยวผมทำรถเข็นดีกว่า อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันที่เก็บไม้นี่หว่า มันไม่ได้มีไว้ลากไม้ ไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงหมาหรือเปล่านะ แต่ว่าหมาผมเองแหละ นี่ไงเสร็จไปอีกหนึ่ง มับเขาให้ มับ โอ้ยแรงหมดหรอ โอ้ยเนาะ หมดแรงแล้วหรอ แต่ข้อเสียของมันคือใบไม้เนี่ย พังออกได้ไหม ออกเลยไหม ออกเลย ล้มให้มันถูกทางนะ โอเค สวย โอ้โห ล้มมาไกลถึงนี่เลยเหรอ แล้วไม้นี้ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ โอ้โห ไปหมดเลย ไม้จะหมดป่าเพราะชายคนนี้ ชายคนนี้เขาได้ทำงานอย่างหนัก เพื่อที่จะเอาไม้มาทำบ้าน เหลือหนึ่งกำแพง นี่ไง มันจะตกอีกแล้วเหรอ เพิ่งตกไปเองนะพี่ ตกทั้งวันทั้งคืน แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ โอเค อืม มันเหลือด้านหน้านี่สิ ทำพื้นได้ไหม เออ ตอนนี้ต้องการพื้น อันนี้เหรอ โอเค เสร็จไปหนึ่ง โอ้โห ท่อนไม้ อะไรวะเนี่ย อีกท่อนหนึ่ง โอ้ สองอันพอ <laughs> บ้านรันทดมาก อืม ต่อไปก็ต้องทำหลังคาสินะ อะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ เอาสูงๆไหม นี่เลย แต่มันหลังคาอะไรวะเนี่ย แปลกจังวะ นี่ประตู นี่ไงประตู โอเค นี่ไงเลยกันนึง ใช่ อีกอันเดียว ฟันเลยแล้วกัน ไป ใส่ไว้หนึ่งอัน แล้วก็มาใส่นี่อีกหนึ่งอัน เรียบร้อย เฮ้ย เข้าแบบนี้เลยเหรอ แล้วตรงนี้ล่ะ <laughs> เก็บไว้ทำไม เอ่อ โอเค เยส บ้านเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ซะที่ไหนล่ะ บ้านอะไรไม่รู้ แต่ที่เรารู้ ทำบ้านไปเซฟก่อนดิ เออ เฮ้ย เป็นบ้านสำเร็จรูปเลยอันนี้ small cabin เอ้ย อันนี้ก็เป็นบ้านนี่หว่า เอาเนี่ยแล้วกัน ทำชั่วคราวไปก่อนนะ โอเค ขาดหินหนึ่งก้อนงั้นเราเอ้ย ออกทางไหนวะเนี่ย โอเค เซฟ จากนั้นก็รอเวลานอน อันนี้ อ๋อ ที่ทำน้ำเหรอ ไม่ อ๋อ อันนี้กระดองเต่า เราน่าจะฆ่าเต่ามาเมื่อกี้นี้ รถเข็นนี่ไม่รู้ว่ามันขนอะไรได้บ้าง เฮ้ย หรือว่าขนไม้ได้วะ สร้างมาก่อนแล้วกัน ผมว่ารถเข็นนี้น่าจะขนไม้ได้นะ โอเค เดี๋ยว นอนก่อนนะครับ เดี๋ยวเช้าค่อยว่ากัน อรุณสวัสดิ์ทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้เช้าแล้ว แล้วก็มีไม้มาดรอปบ้านเราด้วย นี่ไง แล้วก็ได้เวลาฟาร์มไม้ต่อแล้ว อีกอันเดียวเหรอ ไม่พออันเดียวนี่นะ หมดยัง หมดแล้ว โอเค เรียบร้อย บืน งั้นแล้ว งั้นแล้ว ไหนไม้อยู่ไหน มาลองดูดิ ลองดูก่อน ผมว่าน่าจะขนได้นะ จากการคำนวณแล้ว โอเคไหนมาดูดิ เฮ้ยได้ นี่ไง โอเค ตรงนี้ก็ใส่ไว้ เราต้องการกระดองในนะ เฮ้ย เจ้ากระดอง ไป เราจะไปทำที่กองน้ำกันนะครับ ตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ไม้สติ๊กสี่อัน ไม่มีปัญหา โอเค สำเร็จ เซฟก่อนเลย ก็โอเคครับผมสำหรับใน part part นี้นะครับผมก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้านะฮะ ไปแล้วบ๊ายบาย